สวัสดีครับผมปุณณอิทครับตัวแทนประกันชีวิตและประกันวินาศภัยครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าสัญญาเพิ่มเติมนะครับสัญญาเพิ่มเติมตัวหนึ่งนะครับที่เวลาลูกค้าทำประกันแล้วนะครับเรามีสิทธิ์ซื้อสัญญาเพิ่มเติมนะครับสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ชื่อว่าสัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์มรณกรรม และการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็งนะครับ ตัวนี้เราก็ที่ เรารู้กันก็บอกว่าเป็นตัวคุ้มครองโรคมะเร็งกรณี ไปรักษาตัวโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ความคุ้มครองอย่างไรนะครับตัวนี้ให้ความคุ้มครองกรณีลูกค้าไปนอนเป็นค่าชดเชยนะครับ กรณีลูกค้าไปนอนในโรงพยาบาล แล้วก็กรณีเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับซึ่งนอกจากจะคุ้มครองโรคมะเร็งแล้วก็ยังมีคุ้มครองพวกนะครับที่มาด้วยนะครับก็คือคุ้มครองโรค มันคุ้มครองโรคมะเร็งระยะไม่ลุกลาม กับระยะลุกลามนะครับแล้วก็โรคที่คุ้มครองต่อก็คือโรคโปลิโอนะครับการโรคโปลิโอนะฮะ แล้วก็โรคถุงปอดลมโป่งพองนะครับ แล้วก็โรคตับแข็งนะครับแล้วก็ โรคกล้ามเนื้อเสื่อมนะครับถ้าเป็น6โรคนี้นะครับเวลาไปรักษาตัวโรงพยาบาลชดเชยเป็นรายวันให้นะครับถ้าลูกค้าซื้อไว้ ทุนประกันไว้ล้านหนึ่งนะครับก็จะคุ้มครองค่าชดเชยให้วันละ 10,000 บาท สูงสุด500 วันนะครับ ถ้าเสียชีวิตด้วย6โรคนี้ก็ จ่ายให้อีกนะครับ1 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับทำไมถึงอยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ เมื่อวานนะครับมี ลูกค้าแจ้งมาว่า ลูกค้า ไปตรวจว่าเป็น มะเร็งปากมดลูกนะครับทีนี้ลูกค้าก็ซื้อตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไว้500,000นะครับก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าไปก็ มีชดเชยให้ไปนอนรักษาตัวนะครับชดเชยให้วันละ 5,000 นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำอีกนะครับบางครั้งตัวแทนก็ รู้สึกเหนื่อยๆนะครับก็ ไม่ได้แนะนำสินค้าให้กับลูกค้าพอเห็นลูกค้า ตรวจเจอมาแล้วก็ มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์นะครับก็อยากจะแนะนำ ลูกค้าที่ทำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตัวนี้นะครับหรือว่าลูกค้าที่ยังไม่มีเลยนะครับอยากแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเจ็บป่วย เล็กๆน้อยๆนะครับไปนอนรักษาตัวเราก็ไม่กังวลมากนะครับแต่ถ้า ตรวจเจอว่าเป็น โรคมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะลุกลามหรือไม่ลุกลามนะครับ เราก็ ตกใจใช่ไหมครับเราก็กังวลวิตกกังวลว่ามีต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชดเชยให้นะครับถ้ายิ่งตรวจเจอเร็วเท่าไหร่ยิ่งรักษาหายนะครับ ลูกค้า ส่วนใหญ่จะตรวจเจอระยะเริ่มต้นเพราะว่าทุกวันนี้เราให้ความสำคัญในการตรวจสุขภาพตรวจ มะเร็งกันนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอ เป็นมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะแนะนำให้นะครับ เบี้ยประกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับบอกว่าแล้วคุ้มครอง1 ล้านชดเชยให้วันละ 10,000 เนี่ยเบี้ยประกันแพงไหมนะครับอยากจะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างผู้หญิงอายุนะครับ ผู้หญิงอายุ40 ปีนะครับเบี้ยประกันเนี่ยปีละ 2,443 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็ได้ความคุ้มครอง1 ล้านกรณีเสียชีวิตแต่ว่าลูกค้าไม่เสียชีวิตตรวจเจอนะครับไปรักษาชดเชยให้วันละ 10,000 บาทส่วนค่ารักษานะครับท่านอาจจะใช้สวัสดิการที่ท่านมีนะครับ วันนี้ก็เอาสัญญาเพิ่มเติมตัวคุ้มครองโรค มะเร็งนะครับคุ้มครองกรณีรักชดเชยนอนโรงพยาบาลกับคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ